ครับผมวันนี้เรามาคุยกันเรื่องไกล็อตนะครับ เพราะว่า มีเพื่อนๆถามหลายคนแล้วก็ เป็นที่สับสนนะครับ คนที่จะตอบได้ก็น่าจะเป็น พวก คนที่รู้เรื่อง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 กลไกพวกนี้พอสมควรนะเรื่องอาจจะเป็นพวกนายช่างพวกอะไรพวกนี้นะครับ ผมเองก็พอรู้นิดนึงนะครับ ก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็จะลอง มาวิเคราะห์ให้ดูว่าไอ้ไกล็อตต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวจะลองถอดปืนออกมาก่อนนะครับผม นะครับ โอเค ตอนนี้ ในไกล็อตเนี่ยมันก็มี มีตัวไกล็อตเนี่ยออกมาอยู่ สองสาม ประเภทนะครับ เอาหลักๆเลยสามประเภท ก็คือไกล็อตที่เป็นพลาสติก นะครับ แล้วก็ไกล็อตที่เป็น เหล็ก เหล็กเหล็กสแตนเลสและไกล็อตที่เป็น วัสดุน้ำหนักเบา เป็นโลหะผสมน้ำหนักเบา ใช้คำแบบนี้จะเป็นพวกอัลลอยอะไรก็แล้วแต่ นะครับ มันก็มีคนที่คุยกันแล้วก็ สับสนบางคนบอกว่า ไกล็อตน่ะ มีความจำเป็นจะต้องใช้เหล็ก บางคนก็บอกว่า ไกล็อต ปืนสิบเอ็ดมมรุ่นเก่าไม่มีก็ได้ มีนิดเดียวตรงโคน ส่วนบางคนก็เห็นว่าปืนบางประเภทก็ใช้ไกล็อตโลหะ ก็เลยเกิดความสับสนว่าจริงๆมันคืออะไรนะครับ ถ้าถามผมเนี่ย เอาผมเอาอย่างนี้ก่อน วัสดุของโรงงานเนี่ย ถ้าเป็นโรงงานที่มีมาตรฐานมีชื่อเสียงเนี่ยผมให้เครดิตวัสดุโรงงานเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนอุปกรณ์วัสดุในชิ้นเปลี่ยน ไปสับเปลี่ยนเนี่ยผมให้เป็นอันดับรองให้ดีแค่ไหนก็เป็นอันดับรอง เหตุผลเพราะว่า โรงงานเนี่ยกว่าเขาจะทำดออิ่งเนี่ยแม้กระทั่งตัวไกล็อตเนี่ยพอจะทำดออิ่งขึ้นมา กว่าจะสรุปว่าจะใช้ ไกล็อตมีความโตเท่าไหร่เนื้อส่วนผสมของสมมติตัวนี้เป็นพลาสติกเนี่ยเนื้อส่วนผสมของพลาสติกตัวเนี้ย จะต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างจริงๆมีรายละเอียดเยอะเลยเขาจะต้องคุยกันเป็นเรื่องเป็นเรื่องของดออิ่ง แล้วก็ตัวเนื้อวัสดุแล้วเขาก็ต้องไป test การสึกหรอการอะไรพวกเนี้ยรวมทั้งต้อง test ตัวสปริงด้วย มันถึงจะถึงจุดที่เรียกว่า ยอมรับได้ทีนี้จุดที่ยอมรับได้อยู่ตรงไหนอะมันก็อยู่ที่ว่าปืนประเภทนั้นอะเป็นปืนอะไรใช้ในงานประเภทไหนบ้างนะครับ เอาตัวอย่าง อ่าอย่างตัวเนี้ยเป็นเจนสาม เขาบอกว่าเป็นปืนที่ ใช้สำหรับต่อสู้เป็นหลัก ก็จะเห็นชัดเลยว่าไอ้ตัวเจนสามเนี่ย ไกล็อตมันเป็นแถวเดียวไอ้ตัวสปริงเป็นแถวเดียวแล้วก็ไกล็อตเป็นพลาสติก แต่ถ้าเราไปเห็น Gen ห้าเนี่ย เอาง่ายๆ Gen ห้า Gen สุดท้ายเนี่ย เอ๊ะ guide rod ไอตัวสปริงกลับกลายเป็นสองแถว แต่ guide rod จะเป็นพลาสติก แต่ Gen ห้า สร้างมาเพื่อเพื่อเป็นปืนเพื่อให้ตลาดใหญ่กลุ่มใหญ่ เพราะว่าตัว Gen ห้าเนี่ยจะมีปุ่มปลดแม็กที่ใหญ่ คือเขาเขาไม่ได้ซีเรียสในเรื่องการยิงเร็วหรือการต่อสู้แบบสุดขีด คือการต่อสู้มันต่อสู้ได้ แต่พอเอาถึงขีดสุดในการที่ใช้ประสิทธิภาพเนี่ย ก็ต้องต้องยอมรับว่ามันแพ้ แพ้ตัวนี้ แพ้ตัวที่เป็นตัวปุ่มปลดแม็กที่เล็ก เพราะว่ามันป้องกันการมือไป grip ในเวลา grip มือซ้ายเนี่ย หรือ grip มือขวาไม่ไปโดน คือโอกาสที่แม็กจะขยับตัวหลุดหลุดมาเนี่ย หลุดมาแล้วก็ทำให้ปืนติดขัดเนี่ยน้อย อันนี้เป็นตัวที่หนึ่ง ทีนี้มาแล้วก็อย่างอาวิเคราะห์ Gen ห้ากับ Gen สามก่อน ส่วนปุ่มปลดปลด magazine เนี่ย ไอ้ปุ่มปลดคันค้างสไลด์เนี่ยของ Gen สามก็มีเหลี่ยมเพชรคือปลดง่ายเบากว่า แต่ Gen ห้าก็มีสองข้าง เห็นไหมเขาคุมตลาดใหญ่คุมคนทั่วไป คือคนที่ใช้เป็นที่ระดับหนึ่ง แต่แต่ถ้าจะเอาระดับ สูงสุดในการใช้งานหรือรีดผลิตภาพมันจริงอ่ะเขาก็จะใช้เหลี่ยมเพชรจะเร็วกว่า ทีนี้มาเกี่ยวอะไร guide rod เราจะเห็นว่า Gen ห้าเนี่ยเป็นสปริงสองชั้น อันนี้เมื่อเราคุย guide rod เนี่ยมันอดไม่ได้ที่ต้องคุยเรื่องสปริง ถามว่า ซี แซด ล่ะ ซี แซด มีสปริงชั้นเดียว แถวเดียวเหมือนกันเนี่ยเหมือน Gen สามเนี่ยแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น ซี แซด ตัวตัวเก่าตัว เจ็ดสิบห้า บี หรือตัว เจ็ดสิบห้า ซี ก็ตามเนี่ย guide rod เป็นพลาสติกแต่สปริงแถวเดียว แต่พอเป็น ซี แซด พี สิบ ซี เนี่ยตัว NATO เนี่ยเห็นชัดเลย อันนั้นก็ปืนต่อสู้เหมือนกัน เขาสร้างมาเพื่อต่อสู้เลยนะ อันนั้นก็ เป็น guide rod โลหะ เอาละเกิดปัญหาให้ทำไมเป็น guide rod โลหะไอ้สปริงในยุติแล้วทำไมเป็นแถวเดียว เพราะว่าไปดูปุ่มปลด magazine ของ ของ พี สิบ ซี เนี่ยเขาก็เรียวเล็กเพื่อป้องกันมือไปโดนเหมือนกันแหละ แล้วการจับอะไรเขาก็คล่องตัว ของ Gen สามเนี่ยก็จะมีร่องนิ้ว ก็เพื่อให้การการหลุดการดิ้นนะครับ มันก็จะเห็นหลายอย่างหนึ่งอ่า มันต้องมันคุยอดแยกกันไม่ได้ระหว่างปืนต่อสู้กับปืนสภาพของ guide rod ของปืนต่อสู้ กับสภาพ guide rod ปืนธรรมดา กับสปริง สปริง Gen ห้าเนี่ยถามว่า มีโอกาสที่ ทำไมมันออกมาสองชั้นต้องถามอย่างนี้ก่อน มันออกสองชั้นเพราะว่าเวลาเราดึงเนี่ยสปริงตัวหน้ามันใหญ่เนี่ยมันจะยุบตัวง่าย มันจะมีการจังหวะยุบตัวพอยุบตัวปั๊บเนี่ยตัวตัวไอไอ ตัวสไลด์มันยุบตัวเร็วเนี่ยมันก็ทำให้จังหวะการดึงเหมือนเหมือนนุ่ม มันดึงปุ๊บมันยุบตัวก่อนแล้วมัน มันมีแข็งทีหลัง แต่ถ้าเป็นแถวเดียวเนี่ยคุณต้องออกแรงนิดนึงแหละ แต่ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไป อันนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่ง ทีนี้ สองแถวเนี่ยถ้าเกิดมันผิดพลาดเนี่ยมันเกิดสปริงไอตัวกั้นตัวกั้นมันมีแผ่นชิมกั้นระหว่างสปริงตัวถ้าเกิดมันทรุดตัวมาเนี่ยมันเข้ามาซ้อนกันปั๊บเนี่ยปืนจะพิการทันที คุณจะยิงปืนตัวนั้นเหมือนจุดสี่สี่ทันทีโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วคุณจะตกใจ แล้วการป้อนกระสุนการคายกระสุนก็จะเกิดปัญหาแต่ถามว่าถ้าคนมีทักษะที่ระดับหนึ่งก็สามารถ สามารถคายกระสุนได้แล้วก็ตบท้ายสไลด์เข้าไปทำงานต่อเองได้นั่นก็คือต้องเป็นคนที่มีทักษะสูงจริงๆแต่ถ้าระดับคนปกติธรรมดาแล้วอยู่ภาวะที่กดดันและตกใจเนี่ย คุณก็จะใช้ปืนไม่ได้เลยนั่นคือสปริงมันทรุดแต่ถามว่าเหตุการณ์แบบนั้นจะเกิดไหม ยาก จะเกิดเมื่อคุณต้องยิงปืนไปถึง เกินหลักหมื่นนัดไปแล้ว ความหมายก็คือมันมันไม่มีผลไง เพราะว่าจริงๆเนี่ยปืนมันก็คืออุปกรณ์ machine ตัวหนึ่งนะอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เป็น tool ฝรั่งเรียกว่า tool เป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งดังนั้นเครื่องมือทุกประเภทต้องมีการ service ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาทำมาแล้วเนี่ยเอ๊ะถามว่าอ้าวดังนั้นสปริงสองชั้นก็ก็แย่กว่าชั้นเดียว มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเขามีสเกลว่าประมาณ หนึ่งหมื่น นัด ขึ้นไปเนี่ยคุณจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างหรือมาเช็ค ความเรียบร้อยของตัวเครื่องมือคุณตัว tool แล้วคุณถึงจะ ใช้งานต่อได้ตามปกติอีกประมาณนั้นมันมันมันก็ไม่ใช่คือจริงๆมันก็ เลยจุดเขาเรียก safety factor ไปแล้ว ทำไม ทำไมปืนต่อสู้เนี่ยเขาถึงได้ใช้ไกร็อดแถวเดียวใช้สปริงแถวเดียวนะครับไหนๆก็คุยแล้วจะให้ดูนะครับ กรณีของสปริงแถวเดียวเนี่ย มันหมายความว่า ตะกี้เราคุยคือปืนบางบางรุ่นของก๊อกเนี่ยเขาจะมีสองแถว ที่บอกว่าแผ่นชิมตรงหน้ามันทรุดได้เนี่ยมันจะซ้อนกัน ทีเนี้ยแถวเดียว ถ้าเกิดกรณีสปริงมันขาดนะครับมันอาจจะขาดท่อนนี้กับท่อนนี้ พอมันขาดเนี่ยมันยังเรียงตัวกันอยู่ได้มันมันไม่ได้ซ้อนเข้าไปเหมือนสปริงแถวเล็กกับแถวใหญ่ซ้อนกันอันนั้นจะปืนจะทำงานยากเลยล่ะและจะเกิดปัญหา กระแทกมือเราอย่างแรงจะทำให้เราตกใจระหว่างการยิงหรือการต่อสู้ แต่ถ้าเป็นสปริงแถวเดียวอย่างเงี้ยเวลามันขาดเมื่อขาดสองท่อนสปริงเวลามันขาดเนี่ยบางคนไม่เชื่อนะว่าสปริงนี้ขาดถ้าคุณไม่เชื่อคุณต้องไปถามช่างซ่อมรถที่ ซ่อมช่วงล่างโช้ครถยนต์อะสปริงเขาก้านเท่ากับนิ้วนางผมอะขาดนะครับ ดึงออกมาเป็นสองวงนะครับดึงออกเป็นสองแถวแถวหนึ่งอยู่บนแถวหนึ่งอยู่ล่างซึ่งซึ่งจะเหลือเชื่อคือมันหักได้พูดง่ายๆเหมือนการสปริงไกร็อดนี่ก็หักได้หักขาดครึ่งได้ แต่ถ้าเป็นแถวอย่างเงี้ยไม่ว่าจะหักสองท่อนสามท่อนแค่กลางหรือหักสามท่อนเขายังเรียงตัวอยู่ เขาก็สามารถยังทำงานได้จนคุณยิงจนเสร็จธุระแล้วคุณมาเปิดดูคุณเพิ่งรู้ว่าสปริงคุณขาดอันนี้คือข้อดีของสปริง แถวเดียวดังนั้นเนี่ยเวลาปืนต่อสู้จริงๆเนี่ยเขาจึงเน้นไปที่สปริงแถวเดียวเพราะเขา ไม่ยอมรับค่า error ของสปริงสองแถวที่จะซ้อนกันแต่อย่างผมบอกแหละสปริงสองแถวก็ ไม่ใช่ว่าจะทรุดเข้าหากันง่ายๆนะครับแต่ในหลักวิศวกรรมเนี่ยมันต้องคิดถึงจุดจุดสุดท้ายเลยจุดพัง นะเพราะวิศวกรรมเนี่ยเวลาเขาออกแบบชิ้นส่วนเนี่ยเขาจะเรียกศัพท์ศัพท์หนึ่งที่คนธรรมดาจะไม่ค่อยได้ยินคือ การทดสอบแบบทำลาย การทดสอบแบบทำลายคือเขาเขาทดสอบจนถึงจุดที่มันพังอ่ะพูดง่ายๆนั่นแหละวันวิศวกรรมเขาจะคิด ดังนั้นเนี่ยพอเป็นปืนต่อสู้เนี่ยพอเงื่อนไขมันจะต้องใช้งานได้ลื่นไหลไม่มีติดขัดสปริงแถวเดียวอะถ้ามันเกิดขาดครึ่งเนี่ยมันก็ยังเรียงตัวอยู่แล้วก็ยังยังยังดันตัวมันเองอยู่ ก็ยังถือว่าใช้งานได้ได้ปกติเลยแทบไม่รู้ตัวเลย แต่ถ้าเป็นสปริงสองแถวถ้าเกิดมันตัว shim ตรงกลางมันทรุดแล้วมันวิ่งซ้อนกันเมื่อไหร่ อันนั้นก็จะเกิดปัญหาว่าแรง recoil จะสูงมากนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วถามว่า กลับมาที่ guide rod กับสปริงแถวเดียวแล้วกันอาที่ที่ตอนเนี้ย ดูเหมือน ซี แซด ออกแบบมาทีหลัง แล้วก็เริ่มมีน้ำหนัก มีน้ำหนักแล้วทำไม ซี แซด ไปใช้โลหะ ซึ่งเราก็เชื่อกันว่าโลหะกับสปริงเนี่ยเวลามันเสียดสีเนี่ย แน่นอนมันจะสึกหรอทั้งคู่ ผมก็เชื่อว่า ซี แซด คิดเหมือนตัวสปริงตะกี้เนี่ยคือ ซี แซด เขาก็คิดว่า ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดการเสียดสีเนี่ยถ้ามีน้ำมันอยู่เนี่ยตัวโลหะ สปริงโลหะกับตัว guide rod โลหะเนี่ยมันก็จะ ลื่นไหลได้ดีกว่า เหมือนกันเขาก็มีการคำนวณว่า ในกี่หมื่นนัดเนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนคู่นี้เลย ทั้งตัวสปริงทั้งตัว guide rod เพราะเขาต้องการประสิทธิภาพในการวิ่งลื่นไหล เขาไม่สนใจเรื่องการสึกหรอไงเพราะเขาคำนวณเรื่องการสึกหรอไว้แล้ว แต่อันนี้ผมขอโทษทีผมไม่ได้เข้าไปตรวจ แต่ในระบบช่างเนี่ยระบบวิศวกรรมเนี่ย มันคุยเรื่องนี้กันอยู่แล้วว่า เท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยมันจะบอกว่าอะไรดีกว่าอะไรเนี่ยก็ก็ไม่เสียทีเดียวนะครับ แต่ สำหรับคนที่ไปซิ่งปืนเนี่ยหรือไป custom เนี่ย ก็ก็แล้วแต่แต่ถ้าถามผมผมเชื่อของโรงงานนะครับ ก็ยังเชื่อของโรงงาน ข้อสรุปเป็นยังไง ข้อสรุปก็ ใช้ได้ทุกอันนะครับ ถ้าเป็นของโรงงาน แล้วก็ผมเชื่อว่าสเปคโรงงานสูงสุด เพราะเขาต้องรักษาแบรนด์ไว้รักษาชื่อเสียง ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้ Gen ห้า Glock Gen ห้า หรือ Glock Gen สามเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่ เพียงแต่ว่าคุณต้องรู้จุดอ่อนของเขา อย่าง Gen ห้าเนี่ยปุ่มปลดแม็กมันใหญ่คุณต้องรู้คุณต้องคอยระวัง ส่วน Gen สามเนี่ยคุณ รัวคุณกระหน่ำได้เต็มที่ แต่เวลาปลดแม็กคุณต้องตั้งใจปลดนะ เพราะว่ามันปลดยากอ่าเพราะมันเล็กกว่าอ่าอย่างเงี้ยคุณคุณต้องเข้าใจจุดนี้ไง ส่วนส่วนปุ่มปลดแม็กของ Gen ห้ามีสองข้างก็คุณก็ทำงานได้ ได้ ทั้งซ้ายทั้งขวา แต่จริงๆแล้วคนใช้ปุ่มปลดแม็กเหลี่ยมเพชรอย่างของ Gen สามนี่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรข้างเดียวก็ปลดได้ ส่วน พี สิบ ซี เนี่ยปุ่มปลดแมกกาซีนเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ย ติดติดอย่างหนักเลย แล้วฝั่งขวาเนี่ยก็แข็งมาก แต่ถ้าดึงถ้าถ้าดึงสไลด์เมื่อไหร่เนี่ยจะเบา แล้วของ พี สิบ เนี่ยถ้าตบตบแม็กแรงๆเนี่ยสไลด์วิ่งกลับไปเอง ผมเข้าใจว่าตรงกลไกตรงนี้แหละทำให้ปุ่มปลดแม็กของ พี สิบ ซี เนี่ยมันมันปลดปลด ไอ้โทษทีปุ่มปุ่มปลดสไลด์มันทำงานยากเพราะจุดนี้แหละเพราะว่าถ้าเขาตบตบแมกกาซีนแรงๆเนี่ยสไลด์เขาวิ่ง เข้าเอง อ่าก็เลยอาจจะได้อย่างเสียอย่างคือมันเขาทำมาเป็นปืนต่อสู้ไง เพราะเขาเขาไปวิเคราะห์วิเคราะห์ก๊อกนี่แหละวิเคราะห์ปืนอื่นๆมาแล้วออกมาทำก็ได้เป็นเป็นข้อดีคือคุณก็ไม่ต้องปลดนะไม่ต้องปลด คันค้างสไลด์ไม่ว่าซ้ายหรือขวา หรือไม่ต้องดึงเลย แต่อันตรายก็คือถ้าคุณมือคาไกแล้วคุณตบปั๊บเมื่อไหร่ก็ลั่นทันทีนะอันนี้มันต้องฝึกตัวเองเข้ากับปืนด้วย นะครับ ทีนี้ก็น่าจะทำให้ เอฟ ซี ต่างๆ หายสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันต้องใช้ไก rod เป็นเหล็กไก rod เป็นพลาสติก ถ้าถามว่าการสึกหรอระหว่างเหล็กกับพลาสติกเนี่ยต้องยอมรับว่าพลาสติกสึกหรอช้ากว่า ไอ้ตัวสปริงเนี่ยสึกหรอแทบไม่มีโอกาสสึกหรอเลยแต่ตัวไก rod อาจจะสึกหรอ แต่ในจุดเผื่อเหลือเผื่อขาด error เนี่ย พี สิบ ซี ของ ซี แซด เนี่ยไปใช้โลหะ เขาก็ว่ามันวิ่งกันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโดนกันนะตามหลักมันก็ไม่ค่อยโดนกันหรอกมันมันมันไม่ถึงกันหรอกเข้าใจปะมันไม่เสียดสีหรอก แต่ถ้าโอกาสจะเสียดสีก็น้อย หรือถ้าจะเกิดปัญหาก็น่าจะยิงถึงระดับเป็นหมื่นนัดขึ้นไป ก็คืออยู่ในจุดที่คุณจะต้อง service แล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไก rod สปริงสองแถว แกนพลาสติก แกนโลหะ หรือ ซี แซด ไก rod แกนทั้งพลาสติกก็มีโลหะก็มี หรือว่า สปริงแถวเดียวสองแถว พวกเนี้ยเอาง่ายๆว่าใช้ของโรงงานไปดีที่สุด แล้วเมื่อมันถึงจุด service เมื่อไหร่ก็ตามนั้น แต่จริงๆผมเคยเห็นคนที่ ซื้อลูกซองมา สี่สิบ กว่าปี ยิงไปแค่ สี่ห้า นัดนะดังนั้นระดับคนไทยเนี่ยเรื่อง service เนี่ยแทบไม่ต้องคุยเลย มันจะเหลือกลุ่มคุยกลุ่มเล็กนิดเดียวคือกลุ่มนักกีฬา กลุ่มนักกีฬากับกลุ่มคนที่ใช้เยอะๆ แบบนี้ครับโอเค วันนี้ประมาณแค่นี้ครับเดี๋ยวไปลองไปนั่งคิดข้อสรุปเอานะครับ ผมมีอยู่แล้วคุณต้องฟังหลายๆรอบแล้วไปนั่งคิดครับผม